สวัสดีครับ วันนี้เก๋าของผมนะครับ Dark Heart นะครับผมโอ้โหผมตื่นเต้นมากครับ นี่ครับ Ninja Legends สองอัปเดตใหม่ครับ อัปเดต power เข้ามาแล้ว กดเข้าไปเลยครับรออะไร ตอนนี้เป็นเวลา เวลาเท่าไหร่นะ เวลาสองทุ่มครับเขาอัปเดตตอนสองทุ่มตรงเลยเนาะแต่ผมเพิ่งมารู้ตัวตอนสองทุ่มนะครับ ผมคิดว่าอู้มีให้เลือกครับว่า High Detail หรือ Low Detail เรา Low ไปก่อนแล้วกันนะครับนะเพื่ออ่า นะครับนะผมยังไม่ได้ไปฆ่าคนเพิ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านได้เห็นในคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นอ่าวันที่วันเสาร์ที่เก้านะครับนะ แต่ว่าคลิปที่ทุกท่านจะได้เห็นจะเป็นวันอาทิตย์นะครับนะ ก็โอเคครับอย่าไปรีรอครับมาเล่นกันเลยดีกว่า power อะไรอะ ฮะ Energy Bar อย่างนั้นเหรอใช้ชะ อุ้ย ใช้ ชาร์จห้าอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้อันนี้ห้า billion เลยเหรอ อันนี้นี่คือเยอะนะ แต่ว่าซื้อได้ครับ มันต้องใช้เจ้าไอชาร์จนี้เยอะมากเลยครับนะ ผมไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรเนาะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าใช้เยอะจริงครับนะ โอ้ยงี้ผมจะไปหามาจากไหนครับเนี่ย แล้วผมให้เดานะ เอ้า ไม่ใช่ครับมาเป็นเกาะ Eternal มาก่อนครับนะ ใครที่ได้เล่น Ninja Legends หนึ่งก็จะรู้ครับทำไมผมถึงเรียกว่านี่คือเกาะ Eternal นะครับนะ ซึ่งเรายังเคลียร์เกาะนี้ไม่ได้เลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไป เอาเป็นว่าเคลียร์กล่องที่เกาะนั้นละกันเนาะ เกาะนั้นก็น่าจะมีกล่องอะไรที่โอ้ย Eternal Bar มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยผมอยากรู้จริงๆเลย นะ โอเคครับเราจะรอช้า ตูดีเคนชัดๆเลยนี่หว่า โอ้โหนี่ถือว่าดีครับเป็นอาวุธระยะไกลนะครับนะ อืมโอเคโอเคดี เดี๋ยวผมไป เอ่อเจ้าเก็บกล่องก่อนแล้วกันนะ เออเก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง ผมตื่นเต้นมากครับเนี่ย มาว่ะ อย่างว่าครับ Ninja Legends สองเราอัปเดตไวอยู่แล้วนะ เก็บโทเค็นมาเลยครับ ไปอีกห้าโทเค็นครับนะ ผมอยากรู้ว่า มันมีแบบ Forgotten Legend of อะไรพวกนี้ยังอยู่ ผมอยากรู้มันอัปเดตอะไรมาบ้าง ผมว่าไม่น่าอัปเดตแค่นี้นะ ถ้าอัปเดตแค่นี้ก็เกินนะครับนะ ถ้ามันอัปเดตแค่เกาะกับ power มานะ แล้วก็ดาบพวก rank อะไรนะ ถ้ามันอัปเดตมันควรจะมีอะไรสักอย่างที่มันแบบเป็นฟีเจอร์ของอัปเดตอัปเดตนั้นหน่อยสิ แต่ฟีเจอร์ของอัปเดตนี้ก็คือ ไอ้นี่ไง เออ power โอ้งี้ไม่น่ามีอัปเดตอื่นเลยครับนะ เออ ไม่ต้องมีหรอกดีแล้วนะ คิดไปคิดมาถ้าเกิดมีป่านนี้แล้วก็ ถ้าเกิดมันมีอีกนี่ก็คงแบบนะโอเคจะจัดเราต้องลองมา test power กันแล้วครับ นี่ยิงอย่างระยะไกล อ๋อเปล่าเขาเขา warp ไปเซลเนาะเราไม่ได้ฆ่าเขาได้นะครับนะ นี่ครับผมว่าเขาจะดีนะผมอยากรู้ว่าผมจะยิงเขาได้หรือเปล่า เราต้องมาลองฆ่าด้วยเรียบร้อยครับโดนเราฆ่าด้วย Energy Blast ไปแล้วผมว่า Energy Blast นี่ดีนะ อืมเป็นอะไรที่ พีคเลยทำให้ผมฆ่าคนได้ง่ายกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าอันนี้คือต่อให้ศัตรูหนีเก่งเราไม่ต้องเข้าไปปะทะตรงๆกับศัตรูแล้วครับนะโดนยิงโดนศัตรูแค่แป๊บเดียวศัตรูก็ตายแล้ว ซึ่งถูกใจผมมากเลยนี่ขนาดตอนแรกผมไม่มี ไอ้พลังนี้นะเนี่ย ผมยังฆ่าคนได้ถึงสี่ร้อยคนแล้วถ้าเกิดผมมีล่ะจะขนาดไหน นะผมอยากรู้ถ้าเกิดผมมีมันจะขนาดไหนคุณผู้ชมโอ้ดูดิไม่ต้องไปเข้าไปปะทะตรงๆเลยอะ โคตรโหดครับคุณผู้ชมเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยเนี่ยโอเคครับ น้ำพูดพร่ำทำเพลงครับเราขึ้นไปเลยแล้วกันเนาะ เพราะเรา double jump ได้สิบรอบก็คือตันแล้วนะครับนะ ผมว่าจะเป็นเกาะซุนดรามาซะอีกนะครับนะผมนะถ้าเกิดใครไม่รู้เกาะซุนดราอะไรลองเข้าไปดูมีการ legend อยู่ครับนะ โอเคครับ คิดว่าอันแรกที่เราต้องกระโดดขึ้นมาน่าเป็นอันนี้นะครับนะอย่าเพิ่งยิงฉันนะเอออย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงผมนะคุณป้อมปราการผมรู้คุณใจดี โอ้ยแต่มันโดดไม่ถึงอะคุณผู้ชมทำไงดีอะ ไม่สวยละสวยละสวยละเดี๋ยว ปัญหาตอนนี้ของผมคือผมไม่สามารถโดดถึงครับ เออน่าสนใจฮะที่ผมโดดไม่ถึงเนี่ย อ๋อฮะถ้างั้นลอง ลองใจเย็นๆค่อยๆโดดขึ้นไปดู อ๋ออันต่อไปมาอันนี้นี่ว่ะ โอ้นี่คือมาไม่สามารถมาผิดได้เลยถ้ามาผิดไป ผมไม่รู้ว่ามันจะมีแบบ อ่าบอสตัวใหม่หรืออะไรมาบ้างนะเดี๋ยวผม ไป อ่านหน่อยดีกว่าเปิดมาก็ยิงกันเลย อย่าเพิ่งใจร้อนสิใจร้อนนักเหรออ่ะ ขึ้นมาตรงนี้กันครับเราจะได้ไม่โดน target เนาะ ขึ้นมายันนี่แล้วยังโดน target เออ ไม่โดนแล้ว โอเคครับนะมาถึงนี่มาถึงนี้มาตรงมาตรงนี้ครับแล้วค่อยโดดมาตรงนี้เนาะ เหมือนว่าสัตว์เลี้ยงผมจะ level up นะครับผมนะ เฮ้ยผมไม่ถึงผมไม่ถึงผมไม่ถึงเดี๋ยวถอยทับลงมาก่อน ดีนะที่ผมรู้ตัวทันครับ ต้องไปตรงไหนก่อนเนี่ย อ่าเอาที่มันไม่สูงมากอันนั้นน่าจะอันนี้ไหวครับอันนี้ไหวอยู่แต่ว่าประเด็นคือป้อมปราการทั้งสองอันมันจะคอยต่อยผมไง หวังว่าจะทันโอเคอย่างน้อยแตะพื้นโอเคมาครับ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้โอเคดีนะหาทัน โอเคครับเราต้องขึ้นไปเกาะต่อไปให้ได้ครับนะ เฮ้ยครับ มา ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ตรงนี้ต่อครับ มาตรงนี้ต่อ เอาไว้เอาไว้โอเค จังหวะนี้ครับ เรียบร้อยครับปลดล็อกดาวมาล้าเปิดไปอีกครั้ง โอเคครับ เอามาเลย แล้วก็จะได้ของมาเพิ่มอีกนะครับนะ ชื่อคลิปผมคิดออกแล้วนะครับนะ เดี๋ยวรอกันดูกันได้เนาะว่าชื่อคลิปจะเป็นยังไง โอเคครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้หรือว่าไอสัตว์เลี้ยงที่ผมมีมันจะดีกว่ากันนะครับนะ จากนั้นผมควรต้องสุ่มแล้วก็เทียบดู นะครับนะ ซึ่งได้ตัว mythical ซึ่งคิดว่าน่าจะพอเทียบได้อยู่ เพราะมัน เก้าเปอร์เซ็นต์ ดีเอง เอครับ อันนี้คือคูณยี่สิบคูณยี่สิบห้าแล้วอันเนี้ย อ๋อ โอเค ถือว่าเด่นคนละด้านนะ แต่ถ้าเกิดดูเทียบเทียบช่วงช่วงหน้าอย่างนี้ อันนี้ค่อนข้างที่จะโหดกว่านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันไหนมันโหดกว่าระหว่าง secret กับ อันนี้คุณผู้ชม อืม แต่ผมคิดว่า อันที่แพงกว่าก็น่าจะโหดกว่านะครับ ฉะนั้นอันนี้ผมว่าน่าจะ ใช่นะครับ อันนี้น่าจะโหดกว่าเนาะ นี่ครับ งั้นผมไม่ต้องไปสุ่ม secret กันละ เราต้องรีบฟาร์มกันแล้วครับนะ ไม่งั้นนี่ชาติไหนก็มันจะตันนะครับเนี่ย ฮะ อยากรู้จริงๆเลย อย่างน้อยคือผมต้องตันให้ได้เนาะ ไม่ใช่ เอ้ย สวยแล้วผม ไม่เป็นไรครับนะ แล้วก็ฟาร์มกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ อยู่กันเรื่อยๆครับ เย่ครับ โอ้ นี่ปลายัดหน้าไปตายดิ รออะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคปลาไม่โดน นี่มันทำให้การฆ่าคนมันง่ายขึ้นเยอะเลยคุณดูดิ เห็นนะ ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ยังคงใช้ดาบฆ่าอยู่เนาะ อืม ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดเจอพวกคนที่ เออ แต่ว่ามันทำให้ฆ่าง่ายขึ้นเยอะเลยครับนะ ต้องขอขอบคุณอัปเดตนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดอัปเดตมาแค่ดาวกระจายไม่อัปเดตกรอบมา แล้วก็อัปเดตดาบมาจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับนะ <laughs> เออนะ ที่หลังเนี่ยยัง ที่หลังไม่ต้องอัปเดตเร็วขนาดนี้ก็ได้นะ อืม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 ยิงเข้าไปตาย มันดีมากเลยคุณผู้ชมนะ นี่อะไรอ่ะ นี่ความบาปเหรอ อ๋อ ระดับครับ โอเค มี Dark Learner Dark Hunter Dark Ninja มีถึง Corrupt Sensei ครับมา สักวันเราต้องไปถึงระดับ Corrupt Sensei ให้ได้ นะครับนะ โอเคครับ เรา อี พี นี้เราก็คงจะไม่ได้มาแค่ฆ่าคนใช่ไหม ใช่ เราไม่ควรจะมาแค่ฆ่าคน นะครับนะ อ่า เดี๋ยว มันมีระบบใหม่มันทำผมติดระบบใหม่ เออ มันดีจริงๆนะคุณผู้ชมดูดิ ประเด็นคือที่มันดีที่สุดคือมันยิงได้รัวเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เค โอ สองอ่ะ ก็โหดจัดอ่ะโหดเหมือนไม่โหดโหดเหมือนไปโกรธใครมาต้องพูดอย่างนี้ นะครับนะเนี่ย คือ คือแบบโหดมากนะครับนะแป๊บเดียวผมฆ่าไปได้ถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ โอ้ต้อง ยอมรับกับอาวุธชิ้นนี้จริงๆครับนะ อืมเดี๋ยวนี้โอเคครับ ก็ตามที่สัญญาไว้นะถ้าเกิดเป็น อี พี หน้าผมก็จะทำการ อี พี นี้ผมมาทำอะไรครับผมจะฟาร์มให้ rebirth ให้ได้เลยนะครับนะโอเคครับตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันเนาะโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเข้านี้ก่อนที่ผมโอ้มันมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ไม่ใช่การฆ่าคนนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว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  ผมฟาร์มอยู่ดีผมเจอนี้ครับ Secret Code ครับ Boss Battle สามร้อยโอเค ผมไม่รู้มีมานานยังนะแต่ว่าผมต้องเขียนเลย Boss Battle สามร้อย เออ อะอะไรอะ ก็ Boss Battle สามร้อยอะ หรือมันใช้โค้ดนี้ไม่ได้ครับ Boss Battle อ่าฮะ แล้วก็สามร้อย โอเคครับได้ฉาก ให้น้อยน้อย ผมว่าน่าจะมีมานานแล้วนะครับนะสำหรับโค้ดนี้เนาะ เอ้ครับตอนที่ผมนั่งฟาร์มฟาร์มอยู่ผมก็คิดว่าเออสมัยก่อนมันจะมี โค้ดป้ายเป็นป้ายเลยนะครับนะแปะไว้อยู่ในเกาะซินดราบ้างเกาะนู่นเกาะนี่บ้างนะครับนะ ผมก็งงว่าเออเดี๋ยวนี้มันคงไม่มีแล้วมั้งแล้วผมก็เหลือมาเห็นเลยครับนะว่ามันมีครับก็หันษาดีเนาะก็ไปลองหาหากันได้ครับผมคิดว่ามันน่าจะยังมีเยอะกว่านี้นะครับนะถ้าเกิดใครหาเจอหรือมีโค้ดอะไรมาบอกก็บอกกันได้นะครับนะ ผมขี้เกียจไปดูเองเนาะโอเคครับเหมือนเราจะฟาร์มจนได้ขนาดนี้แล้วนะครับนะเราจะยังไม่ขายนะครับนะผมคิดว่าน่าจะต้องอีกสักแป๊บนึงแหละแล้วก็ให้ดูคิวเออแต่ตรงนี้มันไม่สามารถดูคิวได้ครับนะไม่เป็นไรเราสามารถดูผ่าน stat ได้นะครับนะฆ่าไปสี่ร้อยยี่สิบแปดคนนะครับนะ ซึ่งอะไรเนี่ยโอเคอินไว้ไปให้หมดเลยอะ โอเคครับ ฆ่าบอสไปหกตัวกล่องยี่สิบสี่ สี่สิบสี่อันคืออะไรคืออะไรคือกล่องครับอ๋อกล่องที่เก็บไอ้อันนั้นแน่เลยโอเคโอเคโอเคครับ อืมตอนนี้ผมคิดว่าผมก็จะโอเคนะผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมเอาไป ขายในตอนตอนนี้มันจะได้หรือยังนะ อืม ผมว่าก็ขายขายไปนะครับนะโอเคครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ เราก็ใกล้จะ rebirth ได้แล้วเย้ โอเคครับ แล้วก็เหมือนว่าระหว่างที่ผมฟาร์มฟาร์มเนี่ยผมก็ได้ไปไล่เก็บ quest มาครับ แล้วก็มี quest นู่น quest นี่ครับ แต่ quest ที่ดูเหมือนว่าจะให้เพชรเยอะที่สุดก็จะเป็น quest นี้ครับนะ แต่ว่าเขามันให้ฟันถึงหนึ่งหนึ่งสี่คิวไอบ้าแล้วใครมันจะไปทำได้นะ ฉะนั้นเราไปทำ quest อื่นกันก่อนดีกว่านะครับนะ ไม่ใช่ใน quest นะไอ้ quest โดนไม่โดนสักดอกได้ไงเป็นไปได้ไง นี่นี่ตายตาย ไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงครับนะ อืม โง่มากเลยนะ โอ้มีคนแย่ง volcano เราไปครับท่านนั้นไม่ใช่แย่งหรอกเขามาอยู่ก่อนละแต่ผมขออนุญาตเขาเขาทิ้งเนาะ โอเคครับ เราไม่ต้องขออนุญาตหรอกปีเราปีศาจซะขนาดนี้แล้วนะ <laughs> นี่ครับฟันเข้าไปเลยนะ โอเค มา rebirth ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้ว่า bug เก่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ใครที่จำ bug นี้ได้นะครับผมนะ ใครที่ดูมาถึงจุดนี้นะครับนะ ผมก็ขอตอบแทนนะครับนะ ความอ่านี่ที่ผมมาดูว่ามันอาจจะมีแบบ แปะป้ายโค้ดด้วยอีกไงเออ จำได้อยู่ ใต้เกาะมีไหมเอ่ยไม่มีนะโอเคครับ ผมจำได้อยู่นะว่ามันจะเคยมีเดี๋ยวผมมาพะโลกข้างล่างก่อนผมจำได้ว่ามันเคยจะมี bug bug หนึ่งครับนั่นก็คือ bug bug นี้นั่นเองครับเดี๋ยวผมให้ดูเลย นะ มาที่ shop เสร็จแล้วกด rebirth โอ้ใช้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม อ่า มันใช้ไม่ได้นะ bug ที่ผมว่าใครที่เล่น Ninja Legends หนึ่งก็คงจะรู้นะครับนะ ว่าถ้าเกิดคุณไปบนที่เกาะที่สูงที่สุดหรือเกาะไหนก็ได้ครับ แล้วคุณกด rebirth ไปเนี่ย มันจะไม่มี cutscene ใช่ไหมพอหลังจากที่คุณกด rebirth ผมก็จะ rebirth ทันที แต่ว่าคุณยังคงใช้ shop ของเกาะนั้นได้อยู่ครับ แล้วคุณสามารถทำ pattern นี้ไปได้เรื่อยๆครับ เอาง่ายคือคุณไม่ต้องกระโดดเกาะเลยนั่นเองครับ แต่น่าเสียดายครับมันทำไม่ได้แล้ว เนาะ อือยิงเลยมันยิงไม่ได้อะไม่เป็นไรครับ อ่าน่าเสียดายน่าเสียดายเนาะ โอเคครับไม่เป็นไรนะเราก็จะซื้อนี่ไปซื้อนี่ไปด้วยนะครับนะ เซล your element เออตายซะ นี่ครับถึงเราจะกากแต่ว่าเรายังใช้เจ้า Blast Energy ได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ ถือว่าก็น่าเศร้านะนะที่ bug นะมันหายไปแล้วไม่งั้นเราคงได้ใช้ bug กันเพลินแน่เลยครับแป๊บเดียวบีแรงตันแน่นอนครับนะ อ้าวเต็มแล้วเหรอ เออโอเคครับเราก็จะไปกระโดดเกาะกันเลยดีไหมหนอ หรือผมจะทำอย่างอื่นดี เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราไปทำ quest ของไอ้ Inferno Sensei กันดีกว่าครับ อย่างน้อยผมก็อยากจะ ไอ้นี่แยะ ปาดาวกระจายใส่รัวๆเลยนี่ เออ ตายซะ ต่อให้เราจะกากลงขนาดไหนแค่แต่ดาวกระจายเราก็ยัง damage แรงเหมือนเดิมเนาะ ทั้งไม่เกี่ยวอะไรเลยครับนะ <laughs> มาดูที่ stat ครับว่าไม่ใช่เสียอยู่ไหนนะ quest ครับ อ่า Volcano Time มาค่อยเยอะแล้วนะ ก็คือเขาให้หกร้อยวีเนาะเราก็ มาทำอะไรแถวนี้เหรอจ้าหนูน้อย หนูน้อย หนูน้อย หนูน้อยตายให้หมด พวกกระจอกกระจองนะ เดี๋ยวไปดูโซตรงนั้นด้วยนี่ คือ เป็นวิญญาณคนลอยละลิ้วเลยโอเคครับเก็บไม่ได้แล้วเนาะ เราโอเคครับเราเสร็จ quest ละ โอเคครับเรากดรับ quest มา แล้วเราอยากรู้ผมอยากรู้ครับว่า quest ต่อไปจะเป็นยังไงนะ ก็น่าจะเกี่ยวกับ Volcano เหมือนเดิมเลยครับนะ นานขนาดไหนพันแปดร้อยบ้าแล้ว แต่ก็ไม่บ้าอะไรขนาดนั้นจะพูดอะไรเออแล้วจะพูดทำไม เฮ้ยมันไม่โดนแต่ว่าความแม่นยำของผมนี่ถ้าผมว่าถ้าเกิดเล่นในคอมนี่คือน่าจะโอกาสโดนเยอะมากเลยนะครับนะแต่เสียดายครับโอ้ย เมื่อกี้เล็งหนึ่งแต่ได้ถึงสองครับโอ้แต่ว่ามันเก็บไม่ทันเลยครับนะ คามาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับถ้าเกิดเป็นหกหกหกนี่ผมบอกเลยผมมีหนาวครับ โดนผีหลอกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย หกหกหกเป็นเลขซาตานนะครับนะผมบอกไว้เลย โอเคครับเหมือนว่าจะ ได้มาเท่านี้แล้วเนาะ อืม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  แพ็ค มันยังไม่เปลี่ยนแพ็คฮะ อืมโอเค แพ็คที่ผมพอซื้อได้จากแปดร้อย Robux ผมแค่ดูเฉยๆนะผมไม่ซื้อจริงหรอก โอเคเป็นแพ็คที่ถือว่า ซื้อทีเดียวน่าจะทำให้ rebirth กันได้ทีเดียวเลยนะครับนะ โอเคครับก็ อี พี นี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะผมก็จะไปไล่ฆ่าคนต่อแล้วเพราะว่ามันฆ่าได้อย่าง easy กว่าเดิมนะครับ เออเอาไปอีกศพหนึ่ง ดูมาดูมาดูมาดูดูดูอ้าวอ๋อเมื่อกี้ดูของคนนั้นไปโอเคครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ